ตอนที่ 940 มองทะลุ ผู้อมตะที่อ่อนแอรวมถึงหลัวเฟิงและซือโบวาต่างตกตะลึงเมื่อเห็นสิ่งนี้แม่น้ำพันสมบัติเป็นเพียงภาพสะท้อนของแม่น้ำที่ทอดเงาบนดวงดาว ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้มันดูพร่ามัว อย่างไรก็ตามเจ้าแห่งหมาป่านภาแทบจะต้านทานพลังอันยิ่งใหญ่ของมันแทบไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเคยเห็นแม่น้ำพันสมบัติ อัศวินสีน้ำเงินถอนหายใจ มันทรงพลังและไม่มีใครหยุดได้ ตามตำนานแม่น้ำพันสมบัติประกอบด้วยสมบัติอันล้ำค่า 1,000 ชิ้นและหากมันถูกแยกออกมันจะกลายเป็นสมบัติล้ำค่า 1,000 ชิ้น ถอดชิ้นส่วนหรือ ใครจะทำอย่างนั้นได้กัน อัศวินสีม่วงกล่าว การกำเนิดของแม่น้ำนี้มีไว้เพื่อให้สมบัติเสริมความแข็งแกร่งซึ่งกันและกัน สมบัติแต่ละอย่างมีข้อบกพร่องและมีพลังเทียบเท่ากับสมบัติระดับสูงสุดทั่วไป เพียงประกอบเข้ากับแม่น้ำพันสมบัติเท่านั้นที่สามารถทำให้สมบัติคงกระพันได้ ท่องไปในจักรวาลเจ้าไม่เคยเห็นว่าผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลฆ่าสัตว์อื่นได้อย่างไร นี่เป็นเพียงร่างหนึ่งของเขาเท่านั้น ร่างดั้งเดิมของเขามีพลังมากกว่านี้ ข้าเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน อัศวินสีน้ำเงินกล่าวในขณะที่เขาพยักหน้า ผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลปฐมกาลร่างหนึ่งอยู่ในเอกภพแรกเริ่มและอีกร่างอยู่ในร่างดั้งเดิมรับหน้าที่ดูแลบริษัทจักรวาลเสมือนและร่างดั้งเดิมที่แข็งแกร่งที่สุดมีไว้สำหรับการสังหาร หลัวเฟิงไม่ได้ยินการสนทนาระหว่างอัศวินสีน้ำเงินและอัศวินสีม่วง อาจารย์ของฉันแข็งแกร่งแค่ไหน หลัวเฟิงพึมพำและนี่เป็นเพียงร่างหนึ่งของเขาเท่านั้น หลัวเฟิงมองไปที่การฉายภาพอันไร้ขอบเขตของแม่น้ำและเจ้าแห่งหมาป่านภา ผู้ซึ่งกำลังดิ้นรนเพื่อควบคุมวังหมาป่านภาภายในวัง หลัวเฟิงชื่นชมอาจารย์ของเขามากยิ่งขึ้น อาจารย์จั่วซานเคอร์คิดว่าฉันสามารถเป็นเจ้าแห่งจักรวาลและใช้หอคอยดาราได้ในอนาคต กระทั่งแซงหน้าผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลในอนาคต หลัวเฟิงคิดด้วยความทะเยอทะยานเจ้าเมืองแห่งความโกลาหลสามารถทำลายล้างทุกสิ่งได้ภายในระยะหลายปีแสงด้วยการดีดนิ้วเพียงครั้งเดียว ร่างขนาดมหึมาที่สูงถึง 10,000 กิโลเมตรเดินบนคลื่นของแม่น้ำพร้อมแท่งหินขนาดใหญ่มาหาเขา เจ้าแห่งหมาป่านภา ร่างนั้นกล่าว การที่เจ้าฆ่าศิษย์ที่เป็นมนุษย์ของข้าช่างน่าอายนัก นั่นคืออะไร หลัวเฟิงอ้าปากค้างเขารู้สึกตื่นเต้นนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นร่างอื่นของอาจารย์ของเขา มันสูง 9,656 กิโลเมตรและเป็นสีขาวเงินบนหัวมีแท่งมองดูเหมือนเสาสัญญาณ 1,000 อันและดวงตาก็ดูสงบนิ่งเขาเดินบนคลื่นด้วยเท้าเปล่าและถือไม้เท้าอันครุขระ มีเพียงเสื้อเชิ้ตที่ดูธรรมดาเท่านั้นที่ปกปิดร่างกายในขณะที่เสียงของสมบัติบนเสื้อนั้นสะท้อนก้องได้ของเสื้อแต่ละเส้นดูเหมือนแม่น้ำไหล นี่คือสิ่งมีชีวิตพิเศษงั้นเหรอหลัวเฟิงรู้ว่ามันเป็นชีวิตที่พิเศษเนื่องจากไม่มีเผ่าพันธุ์ใดในเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่มีลักษณะเช่นนี้ยิ่งไปกว่านั้นมันสูงถึง 9,656 กิโลเมตรถ้าเดิมทีมันไม่สูงขนาดนี้การเพิ่มขนาดตัวก็มีแต่จะทำให้อ่อนแอลง นี่คือผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลปฐมกาลซือโบวามึนงงและจำต้องยอมรับอย่างไม่เต็มใจว่าผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลนั้นแข็งแกร่งกว่าผู้นำของกลุ่มเผ่าซือโบวาเหลือบมองไปที่หลัวเฟิงเขาสามารถนำผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลมาที่นี่ได้หรือ เมื่อผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลเดินเข้าไปหาทุกคนพร้อมกับไม้อันขรุขระในมือและเสื้อสมบัตินับพันบนร่างกายเจ้าแห่งหมาป่านภาดูด้อยกว่าในทันที หัวหน้าเมืองแห่งความโกลาหลเจ้าคิดถึงมนุษย์คนนี้มากถึงขนาดมาที่นี่เลยหรือเจ้าแห่งหมาป่านภากล่าว เจ้าไม่ได้มาหาเจ้าตัวเล็กที่นี่หรือเจ้าเมืองแห่งความโกลาหลถามโดยมองไปที่หมาป่าสีขาวตัวเล็กๆไม่มีการเปรียบเทียบระหว่างขนาดของพวกเขาแต่อย่างน้อยพวกเขาก็มีพลังพอๆกันสำหรับอัศวินสีน้ำเงินและอัศวินสีม่วงพวกเขากลายเป็นส่วนที่ไม่สำคัญขององค์การสนทนาและถูกมองข้ามโดยทั้งผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลและหมาป่าสำหรับหลัวเฟิงและซือโบวาพวกเขาดูน้อยกว่าเล็กน้อย ข้าไม่ได้มาที่นี่โดยมีจุดประสงค์เจ้าแห่งหมาป่านภาก็มองไปที่หลัวเฟิงทันทีในทางกลับกันเจ้าให้สมบัติล้ำค่าแก่มนุษย์ผู้นี้ หลัวเฟิงตกใจ สมบัติอันล้ำค่าเขามีสมบัติอันประเมินค่ามิได้ซือโบวาตกตะลึงและมองไปที่หลัวเฟิงอะไรนะอัศวินสีม่วงและอัศวินสีน้ำเงินพูดพร้อมกับมองไปยังหลัวเฟิงด้วยความตกใจนี่เป็นข้อมูลใหม่สำหรับพวกเขา ให้ข้าตรวจสอบสักหน่อยเจ้าแห่งหมาป่านภาพูดด้วยเสียงแหบแห้งจักรพรรดิดาบทาราน่าสนใจข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าผู้ครองดาวจะสามารถปลอมตัวเป็นระดับอมตะด้วยสมบัติล้ำค่าและสะสมชื่อเสียงเช่นนี้สิทธิ์ที่เจ้ามีนั้นไม่มีอะไรเหมือนกับเคติที่ตายมาดูกันว่าสมบัติล้ำค่าชิ้นไหนเขามีอยู่ในครอบครองตามข้อมูลจักรพรรดิดาบทารานั้นเร็วอย่างเหลือเชื่อดังนั้นข้าจึงถือว่าปีกนี้เป็นสมบัติล้ำค่าของเขาข้าพูดถูกหัวหน้าเมืองแห่งความโกลาหลใช่หรือไม่ อัศวินสีม่วงอัศวินสีน้ำเงินและซือโบวาต่างก็ตกตะลึง ผู้ครองดาวเขาเป็นเพียงระดับผู้ครองดาวเท่านั้นหรือ เขาสามารถหลบหนีจากเนตรเงินในระดับผู้ครองดาวได้หรือ ซือโบวารู้สึกงุนงงต้องเป็นสมบัติล้ำค่าที่ทำให้เขามีพลังมหาศาล น่าประทับใจจริงๆ อัศวินสีม่วงกล่าว เขาสามารถยิ่งใหญ่ได้เพียงแค่อยู่ในระดับผู้ครองดาวเท่านั้นและได้รับชื่อเสียงเช่นนี้ อัศวินสีน้ำเงินกล่าว ไม่แปลกใจเลยที่ท่านโจ้ซานเคอร์ให้ความสำคัญกับเขามากขนาดนี้ อัศวินสีม่วงและอัศวินสีน้ำเงินถอนหายใจ พวกเขายังปรารถนาที่จะได้รับสมบัติล้ำค่าอย่างแน่นอน หากพวกเขารู้ว่าหลัวเฟิงมีสมบัติล้ำค่าอยู่ แต่พวกเขาคงไม่กล้าใช้กำลังบังคับ หลัวเฟิงตกตะลึงเขามองไปที่เจ้าแห่งหมาป่านภาและคิดว่าโจ้ซานเคอร์พูดถูกฉันมีสมบัติล้ำค่า3ชิ้นหอคอยไข่มุกแผนที่ดวงดาวและปีกสีทองแห่งความโกลาหลตามลำดับอย่างไรก็ตามฉันไม่เคยแสดงมันต่อหน้าอาจารย์และสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังก็ไม่ควรจำพวกมันได้เว้นแต่ฉันจะใช้พลังของพวกมัน เขาสงสัยว่าเป็นเพราะฉันเร็วมากเหรอ เจ้าแห่งหมาป่านภาผู้นี้เฉลียวฉลาดอย่างแท้จริง สมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้สามารถหลอกลวงอัศวินได้เท่านั้น หลัวเฟิงจำได้ว่าปูติและอาจารย์โจ้ซานเคอร์สามารถเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาในฐานะผู้ครองดาวได้อย่างไรสมบัติอันประเมินค่าไม่ได้มีประสิทธิภาพในการปกปิดออร่า ผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลกล่าวว่าสมบัติล้ำค่าธรรมดาธรรมดานั้นไม่มีค่าอะไรเลยและแน่นอนว่าข้าจะมอบมันให้กับรุ่นน้องในเผ่าพันธุ์ของข้าที่มีศักยภาพสูง นี่คือวิธีการสร้างสิ่งมีชีวิตสูงสุด เจ้ารู้ไหมว่าทำไมพวกเราของเผ่าพันธุ์มนุษย์มีอมตะน้อยกว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจแต่เรามีอมตะสูงสุดกว่าหรือนั่นเป็นเพราะเราเต็มใจที่จะให้ในขณะที่เจ้าไม่อยู่ เจ้าในฐานะเจ้าแห่งหมาป่านภาจะเต็มใจมอบสมบัติอันล้ำค่าให้เจ้าตัวน้อยนี้หรือไม่ ซือโบวารู้สึกตื่นเต้นสมบัติอันประเมินค่าไม่ได้ เขาสามารถได้รับสมบัติล้ำค่าจริงหรือ มันอดไม่ได้ที่จะชำเลืองมองผู้เป็นนาย แต่แล้วมันก็มองลงมาทันทีสมบัติอันประเมินค่ามิได้จะมอบให้โดยเจ้านายเท่านั้น และซือโบวาไม่สามารถขอมันได้โดยตรง ใครๆก็รู้ว่ามนุษย์รุ่งเรืองเพราะจักรวาลเสมือนจริง เจ้าแห่งหมาป่านภาคำราม และไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าที่จะบอกวิธีฝึกลูกหลานของข้า ข้าคุยกับเจ้าเสร็จแล้วก็พาซือโบวาเข้าไปในวัง เจ้าเมืองแห่งความโกลาหลระเบิดเสียงหัวเราะซึ่งแทรกซึมอยู่ในแม่น้ำพันสมบัติและทำให้เจ้าแห่งหมาป่านภาสั่นสะเทือนเจ้าแห่งหมาป่านภาคำรามและบินออกไป เข้าสู่จักรวาลอันมืดมิดหลังจากใช้ความเร็วแสง เห็นได้ชัดว่าภายในขอบเขตอำนาจของแม่น้ำ เจ้าแห่งหมาป่านภาไม่สามารถ teleport ตัวเองได้แม้จะอยู่ในวังก็ตาม หมาป่านภาตัวนี้ยังประมาทลินอเลอร์อยู่ เจ้าเมืองแห่งความโกลาหลส่ายหัวและมองไปที่อัศวินทั้งสอง ขอบคุณที่ดูแลศิษย์ของข้ามาตลอด 2,000 ปีที่ผ่านมา เขากล่าวจากนั้นเขาก็หายตัวไปพร้อมกับหลัวเฟิงและแม่น้ำ ขอบคุณเรา อัศวินสีน้ำเงินพูดด้วยความงุนงงเล็กน้อย ข้าได้ยินมาว่าผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลเป็นศัตรู แต่ตอนนี้เขาขอบคุณเราแล้วทำไมเขาถึงอารมณ์ดีขนาดนี้ อารมณ์ดี อัศวินสีม่วงหัวเราะเยาะ เจ้าพูดเช่นนั้นเพราะเจ้าไม่เคยเห็นว่าผู้นำเมืองแห่งความวุ่นวายสังหารมาก่อน ผู้เป็นนายกล้าพูดเพียงเพราะเขาประมาทโดยกำเนิด แต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาหนีไปหลังจากพูดเพียงไม่กี่คำ ในบรรดากองกำลังทั้งห้าของเผ่าพันธุ์มนุษย์บริษัทจักรวาลเสมือนจริงนั้นทรงพลังพอๆกับโคลอสเซียมขวานศึกเจ้าคิดว่าผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลสามารถควบคุมจักรวาลเสมือนทั้งหมดได้ด้วยการมีอารมณ์ดีหรือไม่ ร่างเดิมของเขาจะมีชื่อเสียงในเรื่องการแข่งข้าได้อย่างไรถ้าเขาอารมณ์ดี อัศวินสีน้ำเงินกระพริบตา ระวังด้วย อัศวินสีม่วงกล่าว เผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังที่สุดใน6เผ่าพันธุ์นั้นโหดเหี้ยม และพวกมันสามารถทำลายพวกเราได้ในพริบตาหากจำเป็น ข้าเข้าใจแล้ว อัศวินสีน้ำเงินพยักหน้า ภายในภูมิภาคลับแรก หลังจากการขนส่งในดินแดนแห่งเทพเจ้าและการเคลื่อนย้ายทางไกล1 ล้านปีแสง ผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลปฐมภูมิก็มาถึงหนึ่งในภูมิภาคลับของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ภูมิภาคลับแรกเจ้าเมืองแห่งความโกลาหลกระโดดขึ้นพร้อมกับเสื้อพันสมบัติและกลายเป็นแม่น้ำที่ไร้ขอบเขตล้อมรอบดวงดาวและพระราชวัง แม่น้ำ หลัวเฟิงกล่าวเขามองดูดวงดาวไม่เห็นปลายแม่น้ำ แม่น้ำพันสมบัติสามารถแปลงร่างได้ทุกสิ่ง และแม่น้ำสายนี้เป็นรูปลักษณ์ดั้งเดิม เจ้าเมืองแห่งความโกลาหลชี้ไปที่มัน หลัวเฟิงเหตุผลที่ข้าสามารถข่มขู่ผู้เป็นนายได้ก็คือแม่น้ำสายนี้ และสมบัติล้ำค่าเช่นนี้คือรากฐานที่สำคัญของเผ่าพันธุ์ของเรา เจ้าเป็นคนมีโชคบางทีเจ้าอาจจะได้รับสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ในอนาคต ข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุด หลัวเฟิงตอบซ้ำๆ จบตอนที่ 940 มองทะลุ จุด